ถ้าดินเขาเห็นแกเป็นแบบนี้เนี่ย เขาคงทุกข์ใจนะ ดินอาจจะกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในบนโลกนี้ เหมือนเองตอนนี้ก็ได้ ไม่งั้นก็คงจะมีคน พบร่างเขาบ้าง
ถ้างั้นดินก็ต้องติดต่อหินติดต่อทรายหรือติดต่อเคนหรือไม่ก็ติดต่อลุงกับป้าดิป้า ไม่จะ2 ปีแล้วอะ
แล้วแกจะจมปลัก อยู่ในมุมมืดของแกอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
จนกว่าคนที่ทำกับดินมันได้ชดใช้กรรมไงป้า
แกอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ